มีทางบ้านถามมาว่าการทำบุญในวันพระ ได้บุญมากกว่าทำบุญในวันธรรมดาจริงหรือเปล่าครับจริงๆทำบุญนะควรทำทุกวันนะคุณโยม แต่ว่าวันพระเนี่ยเป็นวันพิเศษที่เราทำเป็นพิเศษนะ ถามว่าทำไม เพราะว่ามันมีความพิเศษอย่างนี้นะวันพระเนี่ยพระท่านก็จะอยู่กันที่วัดเนี่ยค่อนข้างพร้อมหน้าพร้อมตาเราจะไปทำบุญต่างๆเนี่ยมันก็สะดวกด้วยใช่ไหมมีพระรับสังฆทานรับทานของเราเนี่ยเยอะถ้าเป็นวันพระใหญ่ ก็คือ15วันครั้ง เช่นวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวงหรือว่าวันคืนเดือนมืดเนี่ยแรม14 14 15ค่ำเป็นต้น ก็ พระท่านจะลงโบสถ์ฟังปาฏิโมกข์กัน เขาเรียกว่าวันพระใหญ่ในยมโลกเนี่ย ไฟนรกจะดับชั่วคราวนะสัตว์นรกก็มีโอกาสที่ว่า ได้ปลอดจากการลงทัณฑ์ชั่วคราวเราทำบุญแล้วจะอุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติของเราเองที่บังเอิญ ไปพลาดพลั้งทำอะไรไม่ดีแล้วก็